สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นม ห้า นะครับ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีทั้งการสอบกลางภาคนะครับแล้วก็เรียนที่โรงเรียนแบบออนไซต์และมีบางส่วนออนไลน์นะครับ แต่ติดปัญหาทางด้านเทคนิคนะครับเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กของครู ทำให้นักเรียนไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้นะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมา วันนี้ครับครูได้ทำ วิดีทัศน์บันทึกการสอนนะครับเพื่อเป็นการทบทวนนะครับแล้วก็ ใช้สำหรับการสอนออนไลน์นะครับกับนักเรียนที่ยังไม่ได้เรียน วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงบทที่สองครับการเก็บรวบรวมและสำรวจข้อมูลนะครับเท้าความก่อนครับกระบวนการทางวิทยาการข้อมูลนะครับที่ผ่านมานะครับ นอกจากจะมีการตั้งคำถามแล้วครับ เราจะต้องทำการเก็บรวบรวมข้อมูลและสำรวจข้อมูลซึ่งข้อมูลเหล่านั้นครับจะเป็นข้อมูลที่ใช้ในการตอบคำถามในสิ่งที่เราสนใจนะครับ การเก็บรวบรวมและสำรวจข้อมูลในบทที่สองนี้ครับจะมีเรื่องย่อยอยู่สี่เรื่องนะครับ ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูล การเตรียมข้อมูลการสำรวจข้อมูลและหัวข้อสุดท้ายครับ ลักษณะของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ การเก็บรวบรวมแล้วก็สำรวจข้อมูลครับนักเรียนเราจะต้องมีการ เตรียมข้อมูลก่อน นะครับ แล้วก่อนที่จะไปเตรียมข้อมูลก่อนที่จะสำรวจข้อมูลนั้นนะครับ เราจะมาทบทวนกันก่อนว่า ข้อมูลคืออะไร แล้วแหล่งข้อมูลที่เราจะไปเก็บรวบรวมครับมีกี่ประเภทมีกี่ชนิดอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลครับข้อมูลคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับครูย้ำว่าข้อเท็จจริงเนื่องจากว่ายุคสมัยของนักเรียนครับมีข้อมูลมากมาย แล้วข้อมูลครับมันมีทั้งจริงทั้งเท็จนะครับแต่ในนิยามความหมายครับข้อมูลคือข้อเท็จจริง ที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับอาจจะเป็นในรูปแบบของข้อความ ตัวเลขนะครับที่รับรู้ผ่านทางสายตานะครับการอ่านการมองเห็นรูปภาพครับเสียงจากการได้ยินนะครับ ภาพเคลื่อนไหวต่างๆมากมายนะครับ นั้นล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลทั้งสิ้นนะครับ นักเรียนไม่ต้องกังวลครับเอกสารตัวนี้ครูจะส่งให้นะครับในไลน์กลุ่มห้องของแต่ละห้องนะครับ ต่อมาครับ แหล่งข้อมูลอ่าแหล่งข้อมูลครับ ที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลนะครับแหล่งข้อมูลเรามีแหล่งข้อมูลอยู่สอง ประเภทนะครับก็คือแหล่งข้อมูลปฐมภูมินะครับกับแหล่งข้อมูลทุติยภูมิ แล้วมันแตกต่างกันอย่างไรแหล่งข้อมูลปฐมภูมิคือ ข้อมูลที่ได้จากเจ้าของข้อมูลโดยตรงอ่ายกตัวอย่างเช่นครับ ครูอยากได้น้ำหนักส่วนสูง ครูจะไปเอาข้อมูลนี้จะไปรวบรวมข้อมูลนี้จากแหล่งข้อมูลก็คือให้เด็กนักเรียน เธอนั่นเองที่เป็นเจ้าของข้อมูลแล้วมีเครื่องมือครับที่ใช้ในการ ดึงข้อมูลออกมา จะชั่งน้ำหนักก็มีตาชั่งครับนักเรียนก็ขึ้นไปชั่ง แล้วก็บอกข้อมูลมาครูก็ทำการจดบันทึก หรือส่วนสูงครับมีเครื่องวัดส่วนสูงบอกอายุ บอกวันเดือนปีเกิดบอกเพศนะครับ ข้อมูลวันเดือนปีเกิดอายุเพศน้ำหนักและส่วนสูง ที่ได้มาจากแหล่งข้อมูล ที่เป็นเจ้าของข้อมูลโดยตรงนั้นก็คือข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลปฐมภูมินะครับ แล้วแหล่งข้อมูลทุติยภูมิคืออะไรเมื่อครูรวบรวมไว้แล้วครับจัดทำเป็นเอกสารอ่ะ คุณครูก็ส่งให้งานอนามัย ครั้งถัดไปครับครูอยากได้น้ำหนักส่วนสูงนักเรียนชั้นม ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูจะไปเอาจากงานอนามัยนะครับนั่นก็คือ แหล่งข้อมูลทุติยภูมินะครับงานอนามัยอ่ะไปเอาน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนชั้นม ห้า จากงานอนามัย นะครับข้อมูลที่ได้จากงานอนามัยนั้นก็คือข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลทุติยภูมินะครับ เนี่ยเราทบทวนกันไปแล้วนะครับซึ่งกระบวนการในบทที่สองครับ ในการรวบรวมแล้วก็เตรียมข้อมูลซึ่งจะอยู่ในกระบวนการวิทยาการข้อมูลคือกระบวนการที่สอง และนำไปสู่การสำรวจข้อมูลก็คือกระบวนการที่สามนะครับซึ่งในบทที่สองเราจะกล่าวถึงสามส่วนนี้นะครับ อ่ะรวบรวมข้อมูล เมื่อกี้รู้แล้วข้อมูลคืออะไร จะเอามาจากแหล่งไหนทั้งปฐมภูมิทุติยภูมินะครับต่อมาครับเมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว เราไม่สามารถนำไปประมวลผลได้ทันทีไม่สามารถเอาไปใช้ได้ทันทีทำไม เพราะว่าข้อมูลที่ได้มาครับเราจะต้องดำเนินการเตรียมข้อมูลก่อนเพราะข้อมูลที่ได้มาอาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ในประเด็นที่เราต้องการ ข้อมูลถูกต้องครับครบถ้วนสมบูรณ์ครับจากแหล่งข้อมูลแต่ข้อมูลบางอย่างเราจะต้องทำเพิ่ม ยกตัวอย่างเช่นครับ ครูได้น้ำหนักส่วนสูงเธอมาจากงานอนามัยได้ชื่อนามสกุลเธอมาจากงานอนามัยได้วันเดือนปีเกิดมาจากงานอนามัยแต่ครูอยากจะทราบอายุอ่ะครูก็ เพิ่มข้อมูลช่องอายุพวกเธอนะครับ หรือนะครับ เตรียม ที่จะ ทำการตอบคำถามว่าเด็กนักเรียนชั้นม ห้า นะครับมีน้ำหนักเกินเทียบเกณฑ์อายุเป็นยังไงอ่ะครูก็จะต้องมีการเพิ่มช่องนะครับนั่นก็เป็นที่มาของการเตรียมข้อมูลการเตรียมข้อมูลจะมีอยู่สามส่วนครับ ส่วนแรกเลยก็คือ เปิดข้อมูลดูแล้วทำความสะอาดข้อมูล นะครับต่อมาครับทำการแปลงข้อมูลแล้วสุดท้ายครับเชื่อมโยงข้อมูลอ่ะแล้วหลังจากนั้นเมื่อข้อมูลพร้อมที่จะทำ พร้อมที่จะใช้แล้วเราก็ดำเนินการสำรวจข้อมูล นะครับ ในประเด็นต่างๆเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมย่อยออกมานะครับ เรามาพูดถึงประเด็นแรกกันการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลครับครูบอกแล้วว่าได้มาจากสองแหล่งก็คือแหล่งข้อมูลปฐมภูมิกับแหล่งข้อมูลทุติยภูมิข้อมูลบางอย่างครับเราไม่สามารถไปสำรวจจากเจ้าของข้อมูลหรือแหล่งปฐมภูมิได้โดยตรงยกตัวอย่างเช่น ครูอยากจะนะครับได้ข้อมูลรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือน แยกเป็นรายจังหวัดในแต่ละปีพุทธศักราช ครูก็ไม่สามารถที่จะไป เอาข้อมูลทำการสำรวจประชากรได้ในแต่ละจังหวัดครับแต่เราจะมีแหล่งข้อมูล นะครับฉะนั้นข้อมูลที่เราต้องการรวบรวมเพื่อมาตอบ ในกระบวนการที่หนึ่งก็คือตอบคำถามในประเด็นที่เราสนใจนะครับเราจะต้องพิจารณาว่า ข้อมูลที่เราอยากได้เนี่ย มันเป็นข้อมูลประเภทไหนชนิดไหนแล้วหาได้จากแหล่งไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลทุติยภูมิสมัยก่อนครับอาจจะเก็บรวบรวมเป็นเอกสารแต่ปัจจุบันครับ ตัวแหล่งข้อมูลทุติยภูมิที่เขารวบรวมข้อมูลให้เราไว้แล้วในแต่ละประเด็นในแต่ละเรื่องเขาจะรวบรวม ไว้อยู่ในรูปแบบของไฟล์คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งไฟล์ที่เขานิยมกันก็คือไฟล์ ที่อยู่ในตระกูลตารางคำนวณนะครับยกตัวอย่างครับในฝั่ง Microsoft Office Microsoft Excel ก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุลจุด เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ นะครับแล้วถ้าเป็นในลักษณะของตารางคำนวณที่เป็นโปรแกรมแบบชนิด Open Source นะครับก็จะเป็นนามสกุล โอ ดี พี แล้วสุดท้ายครับนามสกุลที่ได้รับความนิยมนะครับแล้วสามารถนำไปประมวลผลได้หลากหลาย ใช้เขียนโปรแกรมเพื่อในการประมวลผลได้นะครับก็คือ ตระกูล ซี เอส วี นะครับ ครูเชื่อว่า เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ นั้นกับ โอ ดี พี นักเรียนคุ้นกันอยู่แล้วนะครับจะเป็นในลักษณะนี้ครับ อ่าครูขอยกตัวอย่างใช้ Google Sheet นะครับอ่าแบบนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะของข้อมูลนะครับ อ่าแบบนี้เป็น Excel นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ นะครับอ่าแบบนี้นะครับ อ่ะแบบนี้เป็นต้นนะครับนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้าทางฝั่ง Open Source ครับ ก็คล้ายๆกับของ Google Sheet นะครับอ่าแบบนี้นะครับ ข้อมูลที่ได้มานะครับ ต่อมาครับ ลักษณะของนามสกุล ซี เอส วี หน้าตาเป็นยังไงครับ จะอยู่ในรูปแบบของชุดข้อมูลครับ คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ แบบนี้แล้วเราสามารถเปิดจากตัว Notepad นะครับ ที่เป็นโปรแกรม Text Editor นะครับ ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูในการทำจริงนะครับ ตั้งแต่กระบวนการ จัดเตรียมข้อมูล นะครับ การทำความสะอาดข้อมูลจนถึงการสำรวจข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ้าว มาดูแหล่งข้อมูลทุติยภูมิที่ครูพูดครับ แหล่งข้อมูลทุติยภูมิครับ จะเป็นแหล่งข้อมูลที่เก็บ ไฟล์ข้อมูลในรูปแบบของไฟล์คอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ครับเราจะ มีให้บริการ หรือเราจะเข้าไปใช้บริการในเว็บไซต์ของ หน่วยงานรัฐบาลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ เป็น สำนักงาน พัฒนารัฐบาลดิจิตอลนะครับ ให้บริการข้อมูลนะครับ สถิติต่างๆ ใน เว็บ data dot go dot th นะครับ อ่า เดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะครับ อ่ะแบบนี้ครับ เดี๋ยวครูขอกลับหน้าหลักก่อนนะครับ อ้าวครับ นี่เลยครับ นี่ก็คือแหล่งข้อมูลทุติยภูมินะครับ อ่า มีชุดข้อมูล นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปดูเลย แล้วก็มีประเภทต่างๆ เราไม่จำเป็นต้องไปเก็บข้อมูลจากแหล่งข้อมูลโดยตรงนะครับ มี ลักษณะของไฟล์ที่นำมาใช้ได้ครับ ทั้ง ซี เอส วี เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส อ่ะ JSON นะครับ หรือเป็น Database เลย นะครับ อ่า เป็น เป็นประเด็นนะครับ อ้าว จำนวนประชากรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อมูลนะครับ มาให้ นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเอามาใช้งานได้ หรืออีกแหล่งหนึ่งครับ บริการข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ทั้ง สำนักงานรัฐบาลดิจิตอลและสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ นี้คือแหล่งข้อมูลทุติยภูมิ เป็นแหล่งข้อมูลที่เขารวบรวมข้อมูลไว้แล้ว แยกเป็นรายประเด็นเก็บไว้ในลักษณะของไฟล์คอมพิวเตอร์ เราสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะครับ นี้ตัวอย่างครับตัวอย่างไฟล์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราได้เอามาใช้ในกิจกรรมกันนะครับนี่เป็นรายได้เฉลี่ยนะครับต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ด ถึงปี ห้าแปด หนังสือตัวนี้ครับ ได้รับการตีพิมพ์นะครับหลังปี ห้าแปด ข้อมูลก็จะประมาณว่าปัจจุบันที่สุดในหนังสือนี้แล้วนะครับก็จะเป็นข้อมูลในลักษณะนี้ครับ อ้าวเมื่อกี้ที่เห็นไปตารางนะครับแล้วครูเขียนว่า attribute คืออะไรนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ความหมายนะครับแต่เราเห็นว่าถ้าข้อมูลรายได้เฉลี่ยต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับจะมีเห็นไหมครับแยกเป็นรายจังหวัด อ้าวในแต่ละจังหวัดก็เก็บสถิติเป็นปีพุทธศักราชใช่ไหมครับแล้วครูบอกว่า ไอ้หัวข้อตารางที่เป็นภาคจังหวัดแล้วพุทธศักราชเช่น สี่สิบเอ็ด หรือปีคริสตศักราช เก้าแปด สี่สาม สี่ห้า มันเป็น attribute นะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดูนะครับ attribute คืออะไรนะครับ attribute คือคุณลักษณะเฉพาะที่ระบุคุณสมบัติของวัตถุสิ่งของหรือสิ่งที่เราสนใจอ้าว อันนี้เป็น ตัว ความหมายหรือเป็นนิยามนะครับยกตัวอย่างเช่นครับ ครูอยากได้ข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนชั้นม ห้า นะครับ attribute มีอะไรบ้างอ่ะน้ำหนัก ส่วนสูง แล้วน้ำหนักส่วนสูงของใครก็ต้องมีชื่อนามสกุลนักเรียนฉะนั้นครับชื่อนามสกุลน้ำหนักและส่วนสูง เป็นคุณลักษณะเฉพาะของสิ่งที่เราสนใจอ่ะครูสนใจน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียน ก็ attribute ก็คือคุณลักษณะเฉพาะในสิ่งที่เราสนใจใช่ไหมครับนั่นก็คือข้อมูล ของตัวนักเรียนไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุลน้ำหนักหรือส่วนสูงนะครับเอายกตัวอย่างครับนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ attribute มีอะไรบ้างมีเพศมีอายุความสูงน้ำหนักขนาดรองเท้ารายได้ รายจ่ายนะครับถ้าย้อนไปครับเมื่อกี้ รายได้เฉลี่ย คำถามนะครับในกระบวนการที่หนึ่งของกระบวนการทางวิทยาการข้อมูลนะครับ การตั้งคำถามในสิ่งที่เราสนใจคำถามคือรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนสัมพันธ์กับอายุเฉลี่ยของประชากรในจังหวัดนั้นๆหรือไม่ อ้าว แล้ว สิ่งที่เราสนใจซึ่งเป็นคุณลักษณะเฉพาะมีอะไรบ้างมีรายได้ เฉลี่ย อ่ามีอายุเฉลี่ย แล้วมีจังหวัด นี้แหละครับคือ attribute นะครับ นี่คือแหล่งข้อมูลครับ ตัวอย่างแหล่งข้อมูล ทุติยภูมิที่เผยแพร่ของประเทศไทย สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ที่ครูสอนไปครูบอกว่า เดี๋ยวสัปดาห์นี้สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไซต์แล้วครูจะมายกตัวอย่างนะครับ ในการ รวบรวมข้อมูลโดยดึงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทุติยภูมิ หลังจากนั้นก็จะเปิดข้อมูลเพื่อที่จะทำความสะอาดข้อมูลและก็เตรียมข้อมูลใช่ไหมครับ คราวนี้ครับในบางห้องนะครับ เวลาไม่พอครูก็ อยากจะให้พวกเราครับได้ทดลองคือเข้าไปในแหล่งข้อมูลทุติยภูมิที่เผยแพร่นะครับ ของประเทศเราก็พอนะครับ ในประเด็นต่างๆแบบนี้ครับ ให้ลองเข้าไปดูนะครับ ฉะนั้นครับเพื่อเป็นการทบทวนนะครับสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้เรียนนะครับ ก็ สิ่งที่ต้องการครับวันนี้เลยนะครับ ก็คือนักเรียนลองเข้าไปดูในตัวอย่างเหล่านี้ครับ เข้าไปดูแหล่งข้อมูลทุติยภูมิที่เขารวบรวมมาแล้วนะครับ ว่าข้อมูลมันอยู่ในรูปแบบใดบ้าง ดาวน์โหลดข้อมูลมาแล้ว เปิดข้อมูลมาแล้วนะครับ ข้อมูลอยู่ในลักษณะใด นะครับ การดาวน์โหลดและเปิดครับ ขอให้เป็นนักเรียนที่พร้อมนะครับ ครูเตรียมข้อมูลไว้ให้แล้ว ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องกังวลนะครับ เมื่อกี้พูดถึงแหล่งข้อมูลทุติยภูมินะครับ ในประเทศไทย เราเลยมีเกณฑ์พิจารณาครับ ในกระบวนการในการรวบรวมข้อมูล หากเราจะต้องไป ทำการดึงข้อมูลหรือไปรับข้อมูลหรือไปเอาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทุติยภูมิ เราจะมีประเด็นพิจารณาความเหมาะสมของแหล่งข้อมูลดังนี้ครับ หนึ่งเลยครับ จุดมุ่งหมายของแหล่งข้อมูล นะครับ เนื่องจากครับแหล่งข้อมูลบางอย่างครับ จุดประสงค์รวบรวมเพื่อนำไปพัฒนารวบรวมเพื่อนำไปวิเคราะห์นำไปต่อยอด แต่แหล่งข้อมูลบางแหล่งครับ รวบรวมเพื่อการค้าเพื่อ การ รณรงค์หรืออะไรสักอย่างที่เป็นจุดประสงค์พิเศษครับ บางอย่างข้อมูลมันไม่รอบด้าน กระบวนการอาจจะไม่น่าเชื่อถือนะครับ เลยต้องพิจารณาจุดมุ่งหมายของแหล่งข้อมูลครับ ขอให้จุดมุ่งหมายของแหล่งข้อมูล ทำไปเพื่อเก็บสถิติเพื่อการเผยแพร่ ไม่เป็นเชิงพาณิชย์นะครับ ต่อมาครับสำคัญไม่แพ้กันของจุดมุ่งหมายของแหล่งข้อมูล ก็คือความทันสมัย ข้อมูลที่ได้มาไม่ทันสมัย ก็เอาไปใช้ประโยชน์ในบางอย่างไม่ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ครูอยากจะได้ข้อมูล ย้อนหลัง สอง ปี เพื่อประมวลผลวิเคราะห์ในปี หกหก นะครับปี หกห้า ยังเพิ่งเริ่มปีใช่ไหม เราก็ย้อนหลัง สอง ปี เราก็ต้องการปี หกสี่ ปี หกสาม พอเข้าไปดูแหล่งข้อมูลนั้นแล้วครับ มีจนถึงปี หกหนึ่ง นี่ใช้ไม่ได้ ไปอยากได้ข้อมูลน้ำหนักส่วนสูง เพื่อที่จะมาพิจารณาว่าเด็กชั้นม ห้า น้ำหนักส่วนสูงเทียบเกณฑ์อายุเนี่ยเป็นอย่างไร พอไปดูที่หน่วยงานที่รับผิดชอบปรากฏว่ามีข้อมูลแค่ปีการศึกษา หกสอง ก็เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้ นะครับ ต่อไปครับ ความสอดคล้องกับการใช้งาน นักเรียนจะต้องไปดูด้วยครับว่าข้อมูลที่ได้มาจากแหล่งข้อมูลทุติยภูมิเนี่ยมันสอดคล้อง กับการใช้งาน หรือสอดคล้องกับการตอบคำถามของเราหรือไม่ นะครับ นะครับ ข้อมูลที่ได้มา มันไม่สามารถตอบ ในประเด็นปัญหา ที่เราสนใจได้ก็ไม่สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ ต่อไปครับความน่าเชื่อถือของข้อมูล เปิดเข้าไปดูแล้วปรากฏว่าข้อมูลมีผิด มีพิมพ์ซ้ำ อ้าว ข้อมูล ไม่ครบนะครับ ฉะนั้นครับ ข้อมูลผิด ก็เอามาประมวลผลผิดนะครับ ฉะนั้นสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูล นะครับ ตั้งแต่ข้อมูลผิด อันนั้นเราเห็นได้ชัด แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าวิธีการที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูลมานั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ เช่นรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือน พอคำว่ารายได้เฉลี่ยก็จะต้องไปเอา ข้อมูลรายได้ ของประชากรในจังหวัดนั้นๆ คุณสำรวจครบไหม สำรวจเป็นปีปัจจุบันไหม การหาค่าเฉลี่ย คำว่าเฉลี่ยก็ต้องเฉลี่ยกับจำนวนประชากรที่มีรายได้ หรือคุณเอาไปเฉลี่ยกับจำนวนประชากรทั้งหมดเห็นไหมครับ ผิดนะครับ ถ้าคำนวณผิดหารผิดเฉลี่ยผิดนี้ข้อมูลที่ได้มาผิดนะครับ ต่อไปครับ ความถูกต้องแม่นยำอ่าก็ ความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลสอดคล้องกันครับ วิธีการผิด ผลข้อมูลผิด เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้ ฉะนั้นความถูกต้องแม่นยำก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือส่วนของ การพิจารณาความเหมาะสมของแหล่งข้อมูลนะครับ ในการสอบกลางภาคที่ผ่านมานักเรียนหลายคนครับ มี การสอบได้คะแนนไม่ถึงครึ่ง คะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนนได้ไม่ถึง สิบ คะแนน ฉะนั้นครับ มีงานให้ทำชิ้นเล็กๆครับ งานนี้นะครับ ครูจะให้พวกเราครับทำเป็นแผนผังความคิดครับ การพิจารณาความเหมาะสมของแหล่งข้อมูลอ่ะรูปแบบนี้เลยแต่เปลี่ยนเป็นแผนผังความคิดนะครับ งาน อ่ะผมเขียนแล้วนะครับงานเพิ่มคะแนนกลางภาค นะครับ อ่ะส่ง นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สี่อ่ะสี่ห้าหกอ่ะส่งหก นะครับ ทุกห้องเลยนะครับชั้นม ห้านะครับที่ไม่ถึงนะครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวครูส่งไฟล์นี้ให้นะครับ เรามาจำลองสถานการณ์กันครับอ่ายกตัวอย่างครับ ไข่มุกค้นหาข้อมูลเพื่อวิเคราะห์เกี่ยวกับผู้สูงอายุในประเทศไทยนะครับ เธอหาจำนวนผู้สูงอายุได้แล้วปีหกสิบแต่คราวนี้ครับ ยังไม่ได้หาจำนวนประชากรพอไปได้จำนวนประชากรปีสองหกมาเห็นไหมครับ ข้อมูลไม่ทันสมัย เอามาใช้เฉลี่ยไม่ได้นะครับ จะไปเฉลี่ยโดยเอาข้อมูลปีหนึ่งเป็นหกสิบปีหนึ่งเป็นหกสิบสองนี้ไม่ได้นะครับ กุ๊กไก่ครับหาข้อมูลเกี่ยวกับรายได้สินค้าส่งออกครับของประเทศไทยที่เป็นสินค้าด้านกีฬา พอไปหาครับไปได้ข้อมูลจากเว็บไซต์เกี่ยวกับฟุตบอลและพบข้อมูลรายได้ของนักฟุตบอล รายได้ของนักฟุตบอล ข้อมูลไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการครับต้องการคือข้อมูล การส่งออกสินค้าประเภทกีฬาของประเทศไทยแต่ไปได้ข้อมูลรายได้ ของนักฟุตบอลรายได้ของนักกีฬาอันนู้นอยากได้การส่งออกสินค้าเห็นไหมครับข้อมูลไม่สอดคล้องก็ไม่เกี่ยวกันครับเอามาใช้ไม่ได้เลยนะครับ ต่อไปครับ ชวนชมครับสนใจเกี่ยวกับสถิติการรักษาโรคมะเร็งแล้วเธอก็ไป ค้นหาครับ ข้อมูลอัตราการรักษาแล้วหายจากร้านขายยาเอกชนอ่า อยากได้ข้อมูลสถิติการรักษาโรคมะเร็ง ก็ต้องสถิติรอบด้านเลยครับอาจจะแยกเป็นรายจังหวัดของประเทศไทยแต่พอไป ได้ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลเอกชนมาเป็นอัตราการรักษาแล้วหายจากร้านขายยาเอกชน นี่ครับจุดมุ่งหมายครับจุดมุ่งหมายเพื่อการค้าข้อมูลอาจจะได้ไม่ครบถ้วนหรือรอบด้านนะครับ กุหลาบครับไปดาวน์โหลดข้อมูลเกี่ยวกับการขนส่งในประเทศไทย พอเข้าไปแล้วครับเปิดข้อมูลดูจังหวัด ชื่อก็พิมพ์จังหวัดชื่อจังหวัดก็พิมพ์ผิดข้อมูลบางจังหวัดก็มีซ้ำกันเห็นไหมครับ แหล่งข้อความน่าเชื่อถือของข้อมูลข้อมูลนี้ ผิดพลาดเราเห็นได้ชัดครับว่าเปิดแล้วข้อมูลผิดแสดงว่าถ้าข้อมูลผิดนี้เราก็ไม่รู้เลยว่า วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนั้น ถูกหรือผิดนะครับ นั่นก็คือความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลนะครับ ต่อไปครับดาราครับต้องการศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลขายสินค้าออนไลน์ ข้อมูลประกอบการโฆษณา ให้ใช้บริการเว็บไซต์จากผู้ให้บริการเว็บไซต์ซื้อขายสินค้ารายหนึ่ง ไปได้ข้อมูล จากแหล่ง ข้อมูลคือผู้ให้บริการเว็บไซต์ซื้อขายสินค้ารายหนึ่ง ใช่ไหมครับ แหล่งข้อมูลเป็นยังไงแหล่งข้อมูลเชิงพาณิชย์วัตถุประสงค์ของการเก็บรวบรวมข้อมูล เห็นไหมครับ แบบนี้ข้อมูลก็ได้ไม่รอบด้านนะครับนี่ก็คือตัวอย่าง นะครับ ต่อไปครับ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้ว จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ จากแหล่งข้อมูลที่มีความถูกต้องแม่นยำ ทันสมัยต่อมาครับเราก็จะต้องดำเนินการทำความสะอาดข้อมูลซึ่งการทำความสะอาดข้อมูลครับ เราจะพิจารณาประเด็นดังนี้ครับหนึ่งค่าว่าง สองค่าอยู่นอกขอบเขตสามหน่วยนับผิดสี่ค่าผิดปกติและสุดท้ายครับพิมพ์ผิด เนื่องจากว่านะครับข้อมูลบางอย่างนะครับ อาจจะมีการ พิมพ์ผิด ข้อมูลบางอย่าง บางสถานที่อาจจะเพิ่งตั้งทำให้เก็บข้อมูลไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นครับ รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือน จังหวัดบึงกาฬครับ เขาเพิ่งก่อตั้งทำให้รายได้เฉลี่ยตั้งแต่ปี ที่ก่อนจังหวัดตั้งก็จะไม่มียกตัวอย่างเช่นครับจังหวัดบึงกาฬจะถูกเก็บสถิติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป ทำให้ ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับไม่มี ตรงนี้ครับเราไม่สามารถนำมาประมวลผลได้ นะครับเราก็จะต้องทำความสะอาดข้อมูลเสียก่อนนะครับอ้าวมาดูว่าเป็นอย่างไรนี่เป็นตัวอย่างข้อมูลนะครับ นักเรียนจะเห็นถึงความผิดปกติชัดเจนครับเช่นค่าว่างเห็นไหมครับรายการที่สองกับสามค่าว่างในวันเกิด หนึ่งกับสี่ครับวันเกิดหนึ่งเป็นปีคริสตศักราชสี่เป็นปีพุทธศักราชรูปแบบ ก็ผิดหมู่เลือดครับเห็นไหมครับ เอ บี ภาษาไทยภาษาอังกฤษ อายุครับเห็นไหมครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีกับลบห้า ข้อมูลเหล่านี้ครับต้องทำความสะอาดบางอย่าง เราก็สามารถไปสอบถามจากเจ้าของข้อมูลที่เป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมิได้ บางอย่างครับเราก็จะต้องเปลี่ยนรูปแบบเช่นวันเกิดครับ เปลี่ยนรูปแบบได้ให้อยู่ในรูปแบบที่เราจะเอาไปประมวลผลหมู่เลือดก็เช่นกันครับ ก็ไม่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็เป็นภาษาอังกฤษไปเลย แต่พออายุครับก็จะต้องไปสอบถามจากเจ้าของข้อมูลที่เป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมิโดยตรงว่า สมศรีเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนี้จริงไหม สมพรครับสกลนครต้องไป ขอข้อมูลใหม่เลยแต่ถ้าข้อมูลไม่ได้ครับ หากสามารถทำการแก้ไขได้ให้ดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องหรือลบข้อมูลนั้นออกแต่ในกรณีลบครับ จะต้องไม่ส่งผล ต่อการประมวลผล นำไปสู่การตอบ สิ่งที่เราสนใจนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปครับ เดี๋ยวครูจะพูดถึงวิธีการนะครับ ในการดึงข้อมูล เปิดข้อมูลมา ทำความสะอาดข้อมูลก่อน แล้วนำไปสู่การแปลงข้อมูลหรือเตรียมข้อมูลที่นำไปสู่การสำรวจหรือประมวลผลอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ